สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีสบายดีเด้อจ้า พี พี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้า มาพ้อกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้นะคะน้องแพรวาก็มีโอกาสดีๆแฮงๆนะคะน้องสาวหลาเพิ่นกำลังมีเวลามาหาเอื้อยนะคะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นเอาอ่าความดีใจนะคะพี่น้องเอาเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่แพรวาฟังโดยเฉพาะก่อนหน้านั้นเฮาก็เว้ากันว่าสิได้ไปเที่ยวต่างประเทศเนาะเพิ่นสิไปนะคะก็ต้องขอแสดงความดีใจนำน้องเพิ่นหลายๆ
แม่น
และที่นี้แพรวากาสิมาขอถามน้องสมศรีอีกเรื่องหนึ่งพี่น้องก็คือ เป็นจังใดอีหล่าได้มาอยู่ประเทศไทยเนาะความรู้สึกและก็อยู่ได้ดนละหรือยังเนาะได้มีแผนที่จะกลับบ้านบ่หรือว่าแนวใดพี่น้องก็สิมาถามเพิ่นเนาะคำถามแรกก็คือสิถามว่า เป็นจังไดอยู่ประเทศไทยม่วนบ่
ม่วน ได้กินของแซ่บ ได้กินของอร่อย
ได้กินอีหยังแหน่ที่มัก
นะ สเต็กที่บ่เคยกินก็ได้กิน
สเต็กเนื้อ โอ้
แม่น
ราคาบ่แม่นน้อยๆนะ และอีหยังอีกอีล่ะ
แล้วก็ไปกินจักอีซังน่ะมื้อนั้นพากันไปกิน แพงหั้นเนาะ
แพงบ่
แพง
มีอะไรบ้างเนี่ยลองไล่มาสิ เล่าให้เอื้อยฟังแหน่แต่เอื้อยก็บ่ได้ไปนำเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังแหน่คนในบ้านเพื่อเพิ่นสิได้รู้ว่าโอ้โหลูกสาวข้อย
ของกินหลาย
สิ่งที่มักที่สุดในประเทศไทยคือมักอิหยัง
หือ ขนม
ขนม
<laughs>
ขนมในไทยบ่อึดเนาะ
แม่น
แม่น นอกจากขนมมีหยังอีกบัดนี้
ผลไม้
โอ้โห ผลไม้นี่คุณแม่เพนไม่ขาดตู้เลยนะแค่ว่าไปทีไรอะให้มาทุกทีผลไม้เนี่ย อันนี้ยอมยอมรับผลไม้เนี่ยในไทยนี่มีเยอะมาก บ้านเจ้านายน้องแพรวาก็คือแบบอื้อหือผลไม้เนาะแม่นเอื้อยก็มักคือกันเรื่องผลไม้พี่น้องคะเนาะนอกจากผลไม้อาหารการกินแล้วมีหยังอีกล่ะถนนหนทางชอบไหม
ชอบ
การไปมาเป็นยังไง สะดวกสบายไหม
สะดวก
สบาย
แม่น
สบายแนวใด
ทางมันดี
ทางมันดี <laughs> ทางมันดีบ่ได้ออกไปไสพี่น้องบ่ค่อยได้ออกกล้องด้นพี่น้องเอ้ยเว้าบ่ค่อยเก่งคือเก่า
บ่ได้ออกไปไส อือฮึ
คือเดิม <laughs> เดี๋ยวไปว่าต้องจับออกกล้องบ่อยๆแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะมาคำถามสุดเด็ดพี่น้องค่ะสิถามน้องสมศรีอีหลามาเฮ็ดงานอยู่ในไทยนี่โดนละบ่
โอ้ย
อ่ะโดนละบ่
<laughs> ปีกว่า
ปีกว่า
แม่น
อืมแต่ขอถามน้องสมศรีว่าเป็นหลังจากน้องสมศรีเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาอยู่ไทยนี่ประมาณปีกว่าพี่น้องค่ะและแพรว่าก็จะถามว่าเงินเดือนเนี่ยได้ส่งให้ทางบ้านเลยบ่ทุกเดือนบ่หรือว่าผู้บางคนน่ะจะมักเว้าว่าโอ้ยคนลาวมาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยบ่ได้เงินเดือนเงินดาวอิหยังนะคะบ่บ่มีเงินส่งให้ทางบ้านน่ะมาซื่อๆอิหยังประมาณนี้เนาะแล้วบางคนก็ว่าบางคนก็บอกว่าโอ้มาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนี่ย บ่ได้อิหยังอ่า เงินสิใช้ก็บ่มี เงินสิกินก็บ่มี บ่มีหยังเลย วันละสี่ร้อยผู้บางคนบอกว่าจนบ่พอจะใช้จ่ายและมื้อนี้นะทุกคนแพรวาก็เลยอยากจะถามน้องสมศรีว่าน้องได้เงินเดือนหลักหมื่นแน่นอนอีหล่ะเนาะแม่นบ่
แม่นแม่น
หลักหมื่นและน้องส่งให้ทางบ้านบ่
ส่ง
เดือนเท่าใดล่ะ
เดือนละแปดพัน
โธ่เงินเดือนหลักหมื่นส่งมาบ้านเดือนละแปดพันเลยนะ
แม่นค่าใช้จ่ายหลาย
โอ้โห
ฝากไปก็บ่พอ
ฝากไปให้ก็บ่พอค่าใช้จ่ายทางใดทางลาวหรือทางไทย
ทางอยู่บ้าน
อยู่ลาวเฮาหั้นนะ
แม่น
ฝากเมื่อให้เดือนละแปดพันยังบ่พอใช้ น้องคนเดียวนี่นะฝาก
แม่น
เห็นบ่พี่น้องคะนั่นล่ะค่ะ คนที่มักเว้าเนาะปานนี้เว้าให้คนลาวว่าคนลาวมาหาเฮ็ดงานอยู่ไทยบ่มีเงินเนาะ สิมีเงินในใดล่ะพี่น้อง เพราะว่าเราส่งไปไส
ส่งไปอยู่บ้าน
ส่งไปบ้านเบิดเนาะก็บ่มีตัว ถ้าบ่ส่งนี่คิดว่า และน้องส่งทุกเดือนเลยบ่เดือนละแปดพันเนี่ย
ทุกเดือน
แม่นและและที่เหลือเท่าใดเหลือสองหรือเหลือสาม
เหลือสองเหลือสองก็บ่ส่ำบ่เหลือซ้ำนะแบบ
เหลือสอง
ซื้อครีมทาผิวอิสัง
อ๋อเหลือสองพันเราก็คือไว้ใช้จ่ายของเราเอง
แม่น
โอ้แสดงว่าแปดพันนั่นคือน้องส่งมาบ้าน โห ทุกคนค่ะส่งมาบ้านเดือนละแปดพันนะคะ และเพิ่นได้เฮ็ดอีหยังแหน่พี่น้องอืมนางที่ว่าได้เป็นชิ้นเป็นอันอยู่บ้านเฮาฮะ
ได้ต่อเติมเรือนครัวให้แม่
ได้ต่อเติมห้วนเรือนครัวให้แม่
แม่น
โอ้ และน้องมีความฝันบ่อยากเฮ็ดอีหยังอีกให้พ่อแม่
อยากเฮ็ดเรือน
อยากเฮ็ดเรือนให้พ่อแม่
แม่น
โอ้ อายุเท่านี้นะ น้องสมศรีอายุแค่ยี่สิบปีนะคะ พี่น้องค่ะ อายุแค่ยี่สิบปี มีความฝันอยากเฮ็ดเรือนให้พ่อกับแม่ และตอนนี้กำลังต่อเติมขี้ไผ่บ่อีหล่ะ
แม่น
สุดยอดอะ ชื่นชมเลย วัยรุ่นนะ ควรเอาเป็นแบบอย่าง คนที่เขามาทำงานในประเทศไทยประสบผลสำเร็จหลายก็มีเนาะน้องเนาะ
แม่นหลาย
และเป็นหยังน้องคือมีความคิดที่อยากจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าหลักๆ คือเป็นแนวใด
อยากได้เรือนงาม
อยากได้เรือนงามๆหลังใหญ่
แม่นเรือนหลังใหญ่
อยากให้ชีวิตครอบครัวพ่อแม่เนาะ
แม่น
แม่น
มีความสุข
มีความสุขมีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะ
แม่น
แม่นและน้องเชื่อบ่ว่าถ้าน้องทำงานอยู่ในไทยน้องจะได้
ได้
ได้แน่นอนเหรอ
ค่อยเก็บ
อ๋อ คือมีความเชื่อแนวนั้น เพราะว่าน้องแนมเห็นแล้วบ่
หึ
คือมีความเชื่อว่าอ่าน้องมาทำงานอยู่ในไทยนี่น้องสิได้เรือน และก็ชีวิตอ่าครอบครัวที่จะอ่า
จะดีขึ้น
จะดีขึ้น นี่คือมีความคิดแบบนั้น
แม่น
มีความคิดแบบนั้นเนาะ
แม่น
แสดงว่าน้องแนมเห็นว่าการที่น้องมาทำงานในประเทศไทยนี่คือ เป็นความโชคดีแล้ว แนวนั้นนะ
แม่น
อ๋อ พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าก็เห็นแล้วก็ ประทับใจแฮง
ก็ซื้อของ
แม่นซื้อของ
<laughs> ซื้อของให้ตัวเอง
ได้อิหยังล่ะให้ตัวเอง
ไอโฟน
ไอโฟน <laughs> ไอโฟน เท่าไหร่ ไอโฟน เท่าไหร่ ไอโฟน รุ่นไหน
สามหมื่นกว่าเนี่ยแหละจำไม่ได้
โอ้โห ไอโฟน รุ่นอะไรสามหมื่นกว่า ไอโฟน
สิบสี่ Pro Max
ไอโฟน สิบสี่ Pro Max โอ้โห เด็กอายุเท่านี้ทำงานบ้านพี่น้องคะเป็นแม่บ้านนะคะ ฝากเงินให้พ่อแม่ทุกเดือนเดือนละ แปดพัน แถมยังมีเงินซื้อโทรศัพท์ ไอโฟน สิบสี่ Pro Max
แม่น
โอ้โห ประเทศไทยให้ได้ทุกอย่างอีหลี แถมยังโชคดีได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นอีก
เอาไปถ่ายรูป
อื มเอาไปถ่ายรูปแพรวายังไม่ ยังไม่ได้เลย อยากได้ ไอโฟน นะ <laughs> ขายต่อไหม
ไม่เอา
ไม่เอา เนาะโห ราคาสามหมื่นกว่าเนาะ ถือว่าสุดๆแหละน้องสมศรีนี่เนาะ ถือว่าน้องกะ ในระยะเวลาที่ทำงานอยู่ไทยปีกว่านี่ แสดงว่าพ่อแม่หรือว่าครอบครัวที่อยู่ทางบ้านเนี่ยเพิ่นก็ อ่าได้ ใช้เงินนำน้องนี่หลายแหล้วเนาะ
แม่น
แม่น หนึ่งเนาะทุกคนเนาะ การที่เฮ็ดขี้ไฟเนาะหรือว่าเรือนครัวเนาะบ้านอาจอยู่ไทยเพิ่นเอิ้นว่าเรือนครัวเฮ็ดเรือนครัวนี่ก็บ่แม่นน้อยๆเบิดเงินหลายหมื่นบ่นะ
หลาย
โอ้โห เก่งขนาดหาเงินผู้เดียวพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะบ่บ่ได้ไปไสบ่ได้ไปเที่ยวไสเลยนะทุกคนคันไปก็คือไปแต่กับแพรวาเนาะคันว่าไปข้างนอกเนาะ
แม่น
บ่ซั้นก็มีแต่ไปเฮ็ดงานกันนะทุกคนหลักๆก็คือเพิ่นจะอยู่บ้านแพรวาก็อยากพาเพิ่นไปเลาะอยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยไปพี่น้องเมารถเนาะและสุดท้ายก็ได้ไปเที่ยวต่างประเทศก็ถือว่าเป็นความโชคดีดีแล้ว ดีนะพี่น้องแพรวาก็ขอชื่นชมว่าการที่บ่มักเที่ยวบ่มักเลาะหั้นเป็นสิ่งที่ดีแล้วเพราะว่าเป็นหยังคือคิดแนวนั้นคือหนึ่งเฮามาหาเงินพี่น้องคะเพราะว่าหลักๆก็คือ แนวอยู่แนวกินเนาะบ่ขาดเนาะแม่นคันไปข้างนอกน้องอยากจะไปอิหยังอยากไปเที่ยวเบิ่งหยังในประเทศไทยอะ คันว่าได้ออกไป
ซื้อเสื้อผ้า
อยากจะไปเลาะซื้อเสื้อผ้า
แม่น
อืม แล้วก็มีหยังอีก อยากเห็นบ่อยากเห็นอีหยังอีกบ่ในไทย
นั่งรถไฟฟ้า
อยากไปนั่งรถไฟฟ้าชมวิวงามๆ
แม่น
อืม อยากไปเที่ยวสถานคือตกปีปีที่แล้วเนาะปีที่แล้วเนาะพาไปปีที่แล้วน้องแพรวาก็พาเพิ่นไปพี่น้องพาเพิ่นนั่งรถไฟฟ้าแล้วก็พาไปวัดเนาะวัดดังๆเฮาก็ไปแล้วเนาะก็แสดงว่าน้องสมศรีได้ไป
อืม
หลายบ่อนพี่น้องบ่อนเด้ออย่างเช่นวัดอรุณเนาะก็พาไปไอคอนสยามก็พาไปแล้วเนาะ แม่นแล้วก็
เอเชียทีค
เอเชียทิกก็พาไปแล้วเนาะ
แม่น
แม่นแพรวาพาไปเบิดเลยพี่น้องแล้วก็สนามหลวงก็พาไปแล้วเนาะแล้วก็อีหยังอีก วัดวัดแถวสนามหลวงอ่ะแพรวาพาไปเบิดเลยนะพี่น้องถือว่าคุ้มหน่อยล่ะ แถมเจ้านายก็ยังพาไปหยังวัดต่างจังหวัดเนาะ
อยุธยา
อยุธยาฉะเชิงเทราหลายๆอย่างพี่น้องเจ้านายเพิ่นพาไปเนี่ย
แม่น
เข้ากรุงเทพปีกว่า คิดเบิ่ง อันนี้คือสุดยอดแล้วนะสมศรี ตอนที่พี่ทำงานเข้ามาประเทศไทยแรกๆอ่ะพี่ยังไม่ได้เที่ยวไหนเลย แพรวาเพิ่งจะมาเที่ยวนี่แหละทุกคนตอนที่แพรวาเริ่มทำ YouTube นี่แหละแล้วพูดง่ายๆเลยว่าแพรวาเริ่มเริ่มเที่ยวตอนที่แพรวามาอยู่นี่นี่แหละ อ่า แต่ก่อนพี่ไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะถามว่าไปไหมก็ไปกับเจ้านายเนาะแต่ก่อนที่เป็นแบบพี่เลี้ยงอ่ะพี่น้องคะเป็นพี่เลี้ยงเป็นงานบ้านคือเขาไปกับเจ้านายเนาะก็ได้ไปหลายบ่อนคือกันไปต่างจังหวัดนะทุกคนไปพัทยาหัวหินภูเก็ตชะอำอย่างเงี้ยก็คือไปหลายเนาะแต่ตอนนั้นหันบ่ทันได้ไปนอน สหายเพิ่นนอน ลักกี้นอนฟังเราคุยกัน น่ารักมากลักกี้ก็ได้ เออลักกี้คือหมาคู่ใจของน้องสมศรีนะคะ พี่น้องเนาะนั่นแหละนอนฟัง นอนฟังอยู่ข้างหลังนี่แหละ นอนฟังคุยกันอยู่ว่าคุยกันอะไร สองคน ฉลาดนะนั่นเจ้านายคนที่สี่ ลักกี้เจ้านายคนที่สี่ของน้องสมศรีเนาะอืม ดีใจบ่เฮ็ดได้เฮ็ดขี้ไผ่ให้พ่อกับแม่
ดีใจบ่คิดว่าสิเฮ็ดได้
บ่คิดว่าสิเฮ็ดได้
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าคนที่มาหาเงิน แล้วมาสร้างเนื้อสร้างตัวที่ประเทศไทยจริง ๆ พี่น้องคะ มาแค่ปีเดียว สามารถ อ่าสร้างเฮือนครัวเนาะ
แม่น
ให้คนครอบในครอบครัวได้ล่าสุดนะคะ ทุกคนแพรวาจะขอพูดแทนน้องสมศรีเนาะน้องอาจจะนึกไม่ได้ วันที่ตาน้องสมศรีเสียนะทุกคนใช้เงินตั้งหลายหมื่นเนาะ น้องสมศรีเป็นคนจ่ายค่าจัดงานศพเนาะ จัดงานพี่น้องคะ
แล้วก็ญาติช่วยหน่อยหนึ่ง
อืมญาติช่วยน้อยเดียว แต่น้องสมศรีช่วยตั้งหลายหมื่น
แม่น
ใช่ไหม
แม่น
นั่นละทุกคนค่ะเนี่ย คนเดียวตัวเล็กๆ เป็นลูกสาวคนสุดท้ายนะ แต่ว่าช่วยพ่อกับแม่ได้เยอะมาก ถือว่า ดีอ่ะ เอาจริงๆนะแพรวาไม่ได้อวยน้องนะ แต่คนไหนที่เรา เขาตั้งใจแล้วก็อยากจะชื่นชมให้เขามีกำลังใจในการทำงานทุกคนคะก็เหมือนน้องชื่นชมแพรวาเนาะว่าเออ อยากจะ ทำให้ได้เหมือนแพรวาทุกคนคะอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองเนาะอ่า อยากจะหาเงินได้เก่งๆ นั่นแหละอีหลาคำแพงนะสู้ๆนะทุกคนแพรวาเชื่อว่าหลายๆคนนะถ้าเรารู้จักอดออมเนาะอืม อดทนพี่น้องคะแล้วก็ขยันขันแข็งในการทำงาน สิ่งสำคัญคือซื่อสัตย์เนาะซื่อสัตย์สุจริตพี่น้องคะต่อเจ้านายต่องานที่เราทำเชื่อเลยค่ะว่าสักวันหนึ่งเราจะได้เจอคนที่ดีๆ เจ้านายดีๆ แล้วก็เจ้านายก็จะเห็นในความดีของเรา แล้วก็ เนาะโชคมันก็จะมาเองพี่น้องค่ะกว่าที่แพรวาจะมาถึงจุดนี้นะบอกได้คำเดียวเลยว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะแพรวาอยู่ไทยมา ยี่สิบ ปีทุกคนค่ะ แต่น้องเขาเพิ่งมาปีกว่าเนี่ย คือโชคดีแล้วนะเออแพรวาเล่นเล่ร่อนไปโอ้โหพเนจรไปหลายถิ่นฐานมาก จนกระทั่งมาประสบผลสำเร็จในในในช่วงอายุเท่านี้ก็ถือว่าโชคดีแล้วนะ ถามว่าดีหน่อยล่ะเนาะแมนอืมสู้เด้อไหนเฮือนไว้ไว้เด้ออีหล่ะ
แม่น
อืม
สู้
เออสู้สู้สู้ต่อไป
ปีนี้ขอให้มันได้
ฮะ
ปีนี้ขอให้มันได้
ปีนี้ขอให้มันได้โอ้โห ตั้งเป้าปี สองพันยี่สิบห้า จะสร้างบ้านให้ได้น้องสมศรีโอ้โห สุดยอดนะคะ พี่น้องเนาะ มีหยังอยากฝากถึงประเทศไทยและคนไทยบ่อีหล่ะ
เอาว่ายังล่ะ
อยากบอกอยากขอบคุณประเทศไทยบ่
ขอบคุณได้ยัง
ขอบคุณว่าที่ได้ให้โอกาสเฮาเนาะมาทำงานในประเทศไทย
ขอบคุณนะ
แล้วแต่เนาะอยากเว้าในใดก็เว้าแล้วแล้วความรู้สึก
ขอบคุณประเทศไทยที่ให้น้องสมศรีเนาะได้มาเฮ็ดงานอยู่ไทยได้เข้ามา ได้เฮ็ดเรือนให้พ่อแม่ได้มีเงินส่งไปให้คนอยู่บ้าน ให้ครอบครัวแบบ <laughs> อิหยังล่ะ
เอาครอบครัวแบบมีชีวิตที่ดีขึ้น
แม่น
อืม เนาะ อือหือ ตื้นตันแฮงแน่เนาะจนเว้าบ่ได้ บัดตอนบ่ถ่ายคลิปนะเว้าเก่งๆพี่น้องเอ้ยพอถ่ายคลิปแล้วก็มัวแต่เขินแต่อายนั่งยิ้มให้กล้อง <laughs> เอ้ยผู้สาวส่ำน้อยเนาะ ดีใจจนบอกบ่ถูก <laughs> เบิดแล้วบ่บัดนี้แนวสิเว้า เบิดแล้ว <laughs> บ่อยากเล่าความรู้สึกเล่าความในใจ
ก็ดีใจเนาะ
เราเลยมีแต่ดีใจอย่างเดียว
ดีใจ
อืม
มีความสุข
มีความสุขบ่อยู่ประเทศไทย
มีความสุข
คิดฮอดบ้านบ่
ลางเทื่อก็คิดฮอดนะเนาะ
แต่อยากกลับเมือลาวบ่
ฮะ
อยากกลับเมือลาวหรือยัง
ยังบ่รู้
ยังบ่ทันได้รู้
แม่น
แสดงว่ายังบ่ทันได้มีความคิดอยากกลับเมือ
แม่น
ยังอยากหาเงินอยู่ประเทศไทยอีก
แม่นอยากมีเงินเก็บ
อยากมีเงินเก็บ อืม ประสบผลสำเร็จแน่นอนถ้ายังเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่ แล้วก็ประหยัดคือน้องสมศรีนี่ สุดยอดแล้วรู้จัก รู้จักอดออมพี่น้องคะรู้จักเก็บ รู้จักอดอดออม ประสบผลสำเร็จแน่นอนเนาะ อืม ส่ำนี้ก็ยังได้แล้วโอ้โห สหายเราร้องทักแล้วพี่น้องคะลักกี้เอิญแล้วพี่น้องคะเริ่มส่งเสียงแล้วเด้อบัดนี้เนาะ โอเคนะคะ พี่น้องคะคลิปนี้พี่นี้นะคะ น้องแพรวากับน้องสมศรีก็ต้องขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี นะคะมื้อนี้ก็
สวัสดีค่ะ
เราเราสู่พี่น้องฟังแล้วก็ติดๆขัดๆไปนำพี่น้องค่ะเนาะ ຈັ່ງໃດກໍຂໍຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້ເນາະ ສຳລັບแรงงานลาวในไทยเนาะ สองคนนะคะ แพรวากับน้องสมศรีเนาะ ถึงเฮาสิเป็นแม่บ้าน แต่ว่าก็ประสบผลสำเร็จได้ เพราะว่าด้วยความเมตตาจากนายจ้างคนไทยนะคะพี่น้องเนาะ เนาะ ที่เมตตาแรงงานลาวนะทุกคนเนาะ ก็บ่มีหยังตอบแทนเพิ่นเนาะ ประเทศไทยก็นอกจากการที่ว่าตั้งใจเฮ็ดงานเนาะ แม่น ตั้งใจเฮ็ดงาน ดูแลเจ้านายที่เพิ่นให้เฮา อ่า ให้ที่พักที่หลับที่นอน ให้เงินให้คำเฮานะทุกคน ให้การช่วยเหลือ ให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เมตตาเฮาเนาะ ในฐานะที่เป็นแรงงานลาวในไทยนะคะพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณหลายๆจ้าที่เมตตานะคะ